สวัสดีครับ สวัสดีอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ แอน Channel แอนอ่อนวรรณะมือพิณสายฮกครับ วันนี้พามานั่งตรงที่ร่มรื่นร่มรื่นนะครับ แต่อาจจะมีเสียงรถค่อนข้างจะมากกว่าปกตินะครับ เพราะว่าวันนี้พาขยับเข้ามาใกล้เมืองทุกทีทุกทีนะครับ แม้จะอยู่ใกล้เมืองในเมือง หรือว่านอกเมืองก็ตามก็จะพยายามที่จะให้มีฉากหลังที่เป็นธรรมชาติ เพื่อที่จะดูแล้วสบายหูสบายตานะครับ วันนี้มีคิวถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับดนตรีนะครับ ก็เลยปักหลักถ่ายทำตรงนี้เลยนะครับ เช่นเคยครับ เมื่อมาเจอกันแล้วก็มีการพูดคุยเล็กๆน้อยๆแล้วก็เสียงดนตรีบางๆนะครับ สายลมเอื่อยๆ ใต้ร่มไม้ชายบังนะครับ แล้วก็มีแสงแดดลงมาเฉยๆบางๆนะครับ เช่นเคยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ลุยกันเลยครับ ฟังเพลงกัน ไม่แน่ใจว่าเสียงจะเข้ามาเยอะได้ได้เยอะแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเสียงดังมากข้างนอกนะครับ อ่ะลองดูครับ ผิดตกประการใดขออภัยเช่นเคยครับ น่าจะได้นะครับ โอเคครับ จบไปแล้วครับสำหรับ ดนตรี สั้นๆเบาๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาเจอเจอกันก็ คงจะมี เพียงเท่านี้นะครับ ก็ คลิปหน้าโปรดติดตามว่าจะมีอะไรมานำเสนอนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ